อ่ะส่วนสาย TAKARA นะคะ หนาสุดเบอร์1ของไทย เนื้อ PVC จากญี่ปุ่น TAKARA นี่นะคะ ตัวอย่าง 8 นิ้ว รับแรงดันได้ 12 บาร์ปล่อยมือ ปล่อยนิ้วโป้งออก ความหนา 1.7 นะคะ 1.7 มิลค่ะ นี่ TAKARA หนาสุดในไทย ถ้าใครอยากเจอของจริงก็ส่งสายไป test ทดสอบที่โรงงานเขาได้นะคะ เขามีเครื่องวัดอัดแรงดันบาร์ ใครมาพูดว่าสาย 20 24 บาร์ไม่เป็นความจริงนะคะ อันนี้หนาสุดในไทยแล้วแน่ สายส่งน้ำของ TAKARA นะคะไนลอน PVC ตัวอย่างวัดของ 8 นิ้วนะคะ รับแรงดันได้ 12 บาร์ จุดสูงสุดเขา 12 บาร์นะคะ วัดความหนาได้ 1.7 มิลประมาณ 1.7 แล้วกัน นี่นะคะ หนาที่สุดในประเทศไทย เกรดดีพรีเมียมจากญี่ปุ่น บริษัทไหนเซลล์ไหนอ้างว่าของเขาได้ 20 24 บาร์ส่งสายไป test ที่โรงงาน TAKARA ได้นะคะ หนาสุดในไทยแล้ว ใครพูดเยอะกว่านี้แสดงว่าเขาโกหกค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ